จะถือว่าเป็นศิษย์เก่าก็ใช่ไม่เป็นก็ใช่เหมือนกันเพราะว่าผมเรียนอยู่แค่หนึ่งเทอม
ศิษย์หน่อยๆครึ่งปี
มาครึ่งปี
ครึ่งปีแล้วก็ไปนอก
แล้วก็ไปอิตาลี แต่ตอนนั้น ก็ตั้งใจตั้งแต่แรกนะตั้งแต่เข้าเรียนชั้นมัธยมว่าจะเรียนวิศวะ แล้วก็ตั้งใจไม่เคยเปลี่ยน พอจบม.8 ก็สมัคร
สมัครวิศวะอันดับหนึ่งเลย
สอบที่จุฬาเนี่ยแห่งเดียว แล้วก็เลือกคณะวิศวะเนี่ยเป็นคณะเดียวด้วย <laughs> ตั้งใจตอนนั้นตั้งใจจะเรียนไฟฟ้ากำลัง คราวนี้ก็รัฐบาลอิตาลีเขาเปิดสอบ สมัครชิงทุนไปเรียนต่อที่นู่น ผมก็ ไปได้ทุนทางนู้น แล้วก็ไปเรียนไฟฟ้ากำลังเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนความตั้งใจตั้งแต่ต้นนะครับ กิจกรรมอันหนึ่งที่ ประทับใจมากๆก็คือว่า ในปีนั้นเนี่ยบังเอิญ เขาจัดให้น้องใหม่เนี่ย ไปหล่อทางเดินรอบ
อ๋อทางเดินรอบจุฬา
จุฬา เพราะเดิมจุฬาไม่มีทางเดิน
ไม่มีเลย
ฝั่งนู้นก็เป็นดินเป็นอะไรเวลาหน้าฝนก็เฉอะแฉะเดินไม่ได้
รุ่น 02นี่เองค่ะ
รุ่น 02เนี่ยเขาก็จับว่า ให้ไปหล่อทางเดินรอบจุฬาตั้งแต่สระน้ำมาอ้อมคณะอักษรศาสตร์เป็นวงรอบ
รอทางเดินรอบจุฬา
แต่ให้เสร็จในวันเดียว <laughs> เพราะฉะนั้นก็ รุ่นพี่ก็ดีอาจารย์บางท่านก็ดีเนี่ยก็ได้
ก็เสร็จจนมืดแหละ
ช่วย วางแผนตั้งแต่ต้นมาตั้งแต่เช้ามืดนั่นแหละ แล้วก็หล่อทางเท้าไอ้เราก็จริงๆก็คือเป็นแรงงาน
แรงงานปีหนึ่งแรงงานอยู่แล้ว
นั่นแรงงานนั่นเองนะ <laughs> ปีหนึ่งแรงงานขนหินขนทรายผสมปูนอะไรพวกนั้น ต่างคนต่างก็มีพล็อตที่จะหล่ออยู่ของตัวว่า เท่าไหร่
แบ่งงานกันเป็นบล็อกบล็อก
แบ่งงานกันเป็นบล็อกๆไปก็น่าประทับใจว่ามันเสร็จได้ในวันเดียว ผมเรียน จบกลับมาแล้วเนี่ย
เรียน เทอมหนึ่งไป
ผมก็ไปทำงานที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตมาก่อน
อ๋อยังไม่ได้มานี่ค่ะ
นะครับผมก็ไปทำงานเป็นวิศวกรทางนู้น ก็ไปอยู่ในกอ
เรียนไฟฟ้าใช่ไหมตอนที่เรียนที่นู่นเรียนไฟฟ้า
ง พลัง เรียนไฟฟ้ากำลังแต่ก็ไปเน้นเรื่องของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
กำลังก็เลย
ตอนนั้นก็ คิดว่าพยายามที่จะทำให้ พยายามนะฮะแต่ว่าก็สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง ที่จะพัฒนาให้หลักสูตรมัน flexible ขึ้น แล้วก็วิชามันไม่ rigid จนเกินไป
ไม่ริจิตจนเกินไป
จนกระทั่งมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่าหลายอย่างเนี่ย บางทีวิชาเราก็ โบราณ แล้วก็บางทีการเรียนการสอนเรามันก็เป็น
อยู่ในกรอบมากไป
historical อ่ะคือเป็นเรื่องของอดีตเกินไปอ่ะ คือมันเป็น หลักการก็อาจจะถูกต้องแต่ว่ามันอดีตเกินไปมันไม่เกี่ยวข้องกับไป โลกปัจจุบัน ของเทคโนโลยีก็พยายามจะทำตรงนั้นแล้วอีกอย่างที่พยายามทำก็คือในเรื่องของ ส่งเสริมการวิจัยทางวิศวกรรม ไม่ว่าจะเป็นคณบดีหรือเป็นอธิการเนี่ยผมก็พยายามทำเรื่องนี้ที่จะ ให้มหาวิทยาลัยก้าวหน้าก็คือว่าส่งเสริมให้มีการวิจัยที่ เกี่ยวข้องกับศาสตร์นั้นๆก็คือว่าของเราก็เป็นในทางวิศวกรรม คือผมก็ดีใจนะว่าคณะเราก็ เวลาจัดอันดับ ถ้าไม่ได้มีการใช้ criteria ที่โลดโผนเนี่ยเราก็น่าจะเป็นที่หนึ่งอยู่ ไม่เป็นได้ไงก็เราได้นิสิตที่ดีที่สุดอะ
ใช่ใช่
คือคนที่เข้าเนี่ย ถ้ามาดีที่สุดแล้วเนี่ยออกไปมันก็ต้องดีอยู่ดีอะ <laughs> แต่ทำไงถึงเราจะให้เขาดีเต็มศักยภาพที่เขามีอันนี้ที่เป็นหน้าที่ที่เราควรจะมองควรจะทำ หลักสูตรคณะน่าจะ flexible มากขึ้น แล้วก็น่าจะเป็น outcome based มากขึ้นอันนี้ก็คิดว่ากำลังดำเนินการ
ก็ฝากอาจารย์ทับทิมไว้เลย
ไปในแนวนั้น รู้สึกจะดำเนินการในแนวนั้น
ไปพัฒนาหลักสูตรมากขึ้นนะฮะ
เพราะว่าอาจารย์ก็เคยร่วมในทีมเดียวกันที่ทำเรื่อง accreditation นะฮะ ซึ่งผมก็คิดว่าคณะเราเนี่ย ควรจะมีหลักสูตรที่ได้รับการ accredit คือตรวจประเมินเนี่ย ตามเกณฑ์สากลที่ใช้ outcome based ถึงแม้เราจะเป็นสถาบันไทยสอนเป็นภาษาไทยเนี่ย แต่ถ้าหากว่าเนื้อหาสาระ แล้วก็ outcome ของนิสิตเนี่ย เป็นอย่างที่ สากลเขา
สากลเขารับได้
พึงประสงค์เนี่ย มันก็เป็นที่ยอมรับกันทั่ว การที่จะมี mobility ของวิศวกร หมายถึงการ แลกเปลี่ยน วิศวกรการทำงานข้ามพรมแดนเนี่ยมันเป็นไปได้ง่ายแล้วก็มันเอื้ออำนวยให้การพัฒนาเศรษฐกิจสังคมเราเนี่ยดีขึ้น
ต่างประเทศ